ว้าวทำไมมืดจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคนนะ เพิ่งจะเข้าบ้านนะคะ เมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าก็โดนปล้นไปแต่เช้านะคะ ก็คุยกับลูกค้าทุกคนค่ะ คุยกับลูกค้านะคะ มาเวลานี้เดี๋ยวเรามาตำส้มตำกินกันมื้อเที่ยงนะคะ ทุกคนให้สามีไปซื้อไก่นะคะ ซื้อไก่กับข้าวเหนียวมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขอจ๋าเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่ในจอมันก็ <laughs> เสียงให้แหลมมาเลย ในจอก็ชัดแจ๋วอยู่นะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไมสะดุดเนาะ ทำไมสะดุด ทำไมสะดุด สะดุดไหมเพื่อนๆทุกคนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะทำมื้อเที่ยงกินกันทุกคน นะตอนนี้ทุกคนค่ะก็ได้เวลากินมื้อเที่ยงกันแล้วนะคะจ๋าเตรียมพร้อมหมดแล้วทุกคนค่ะเดี๋ยวจะมาตำส้มตำปูปลาร้านะคะสำหรับมื้อเที่ยงวันของเรานะคะข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยทุกคนไม่ได้ IF นะแต่ว่าเมื่อเช้าอัดโปรตีนไปนะคะตัวพลัดก็เหลือนิดนึงโอ้โหอยากจะบอกว่าคือปังมากนะจ๊ะคือปังมากของไม่พอส่งให้ลูกค้านี่วิ่งหัวหมุนเลยทุกคนค่ะนะพอดีโพสไปว่า วันจันทร์เนาะโอ้โหวันจันทร์ปังไม่ไหวเมื่อวานทุกคนพัดแตก10ซองแล้วไม่พอส่งนะคะออเดอร์ไปแล้วนะจ๊ะออเดอร์ไปแล้วนะคะโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วด้วยทุกคนนะซื้อของกันนะคะการลงทุนทุกคนมีความเสี่ยงแต่จะเสี่ยงกว่าถ้าเราไม่ลงทุนทำอะไรเลยนะคะตัวจ๋าก็มองแล้วแหละว่า เราอยู่กับตัวนี้มาจับกับตัวนี้มาซึ่งมันได้ผลกำไรหลายๆอย่างเนี่ยได้หุ่นด้วยได้ผิวด้วยได้สุขภาพด้วยทุกคนค่ะและที่สำคัญได้สังคมได้เพื่อนใหม่ได้ครอบครัวใหม่ๆที่คอย support กันมากขึ้นมาอีกทุกคนค่ะนี่แหละค่ะกับการอยู่กับโบต้าพีของเรานะคะก็สำหรับลูกค้าหลายๆคนที่ค้างพัดไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวพอมาถึงจะรีบกระจาย <laughs> ส่งให้กับลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีทักทายสวัสดี4 ล้านคนดูเลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะ ดูชุดก็แหล่งมากนะคะชุดตำส้มตำนะคะทุกคนค่ะเมื่อเช้ามาเจอลูกค้ามาเจอโหพี่จ๋าจะเลียนไปไหนเนี่ยตัวพี่จ๋าเลียนมากตัวพี่จ๋าเล็กมากเลยทุกคนค่ะก็ตอนนี้กระเด็นไป21กิโลนะคะ21กิโลเลยทุกคนอิ่มไม่อดนะเนี่ยอิ่มไม่อดแล้วก็เป็นสายแซ่บเป็นคนที่ชอบกินรสจัดส้มตำนี่คือกินนะคะแต่เรานี่แหละเคล็ดลับพวกนี้แหละก็จะกินไปก่อนทุกคนกินไปก่อนเลยนะคะดักจับแป้งไขมัน เปลี่ยนรูปนะคะน้ำตาลเปลี่ยนรูปเป็นไขมันมันจะมากองที่พุงของเราฉะนั้นแล้วเราก็ สามารถกินเข้าไปดักจับกันได้เลยนะคะมาค่ะมันต้องแซ่บเนาะ กระเทียมพริกนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะทำกับข้าวกินอยู่แล้วกับข้าวจ๋า <laughs> ส้มตำทุกคนค่ะนะก็ไม่ให้เสียเที่ยวทุกคนนะกับการทำงานของเรานะคะอยากจะบอกว่าออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ทำได้แล้วก็ออนไลน์นะคะว่างตอนไหนเราสามารถทำได้เลยนะคะเพิ่งเข้าบ้านมานะคะได้เวลากินทุกคนนะ น้องก็ถามว่าพี่จ๋าได้ทำ IF ไหมทุกคนพริกไม่นับนะคะไม่แซ่บไม่ใช่จ๋านะสวัสดีน้องแพทนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่กุ๊กคนสวยด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไม่แซ่บไม่ใช่จ๋าทุกคนกินนะจ๊ะตำแล้วไม่มีทิ้งทุกคนค่ะจ๋าเป็นคนกินเผ็ด เผ็ดเค็มเปรี้ยวนะคะหวานไม่เท่าไหร่ทุกคนค่ะนะคะหวานเนี่ยมันกินมาเยอะละเมื่อก่อนเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวมาชามนึงติดหวานทุกคนเป็นคนที่ติดหวานนะคะก็จะเฮ้ยเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะประมาณ20กว่าเม็ดทุกคนมันต้องแซ่บนะคะมันต้องแซ่บ เอาชูรสใส่ไปนิดนึงนะคะ ไอ้ผงนัวเนี่ยเขาก็บอกว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเดี๋ยวจะใส่อีกรอบนึงตอนที่ปรุงนะคะทุกคน โขก ใกล้บ้านเย็นกับบ้านอาดา ไก่2เวอร์ชั่นนะคะจะกล้องทำไก่2เวอร์ชั่นทุกคนมีทอดกับมีย่างแล้วก็ข้าวเหนียวมาด้วยนะคะ เอาปีกบนมาแทะแล้วก็เป็นหนังไก่อ่ะ กินไปทุกคนนะ ของมันแซ่บ แต่ชอบยี่ห้อเนี้ยอร่อย เมื่อก่อนตำส้มตำไม่เป็นนะได้ผัว <laughs> แล้วผัวพาทำผัวพาตำเป็นเลยทุกคนค่ะใส่ไป4เลยนะจ๊ะเพราะว่าช้อนมันเล็กทุกคนนะนัวมาก แต่ปูด้วย ปูมีกี่ขาวะ ปูมี8ไปทุกคนนะปูมี8แล้วก็มีกล้ามโขงด้วย <laughs> มีกล้ามโขงด้วยทุกคนเคยดูโฆษณานี่ไหมอีแม่จ๋าปูน้อยหนีบมือนะทุกคนนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าขำดีอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ดึงกระดองมาเลยใส่ลงไปนะจ๊ะเอานี่มันออก แค่กลิ่นปูก็น้ำลายสอแล้ว แค่กลิ่นปูนี่ก็น้ำลายสอแล้ว เอาภาพฉันหาย ภาพจ๋ามาหน่อยค่ะภาพจ๋ามาแล้วมาแล้ว อุปกรณ์ฉันแบบว่าไม่ได้เตรียมแบบ พอทุกคนคิดได้ว่าเดี๋ยวจะตำส้มตำกินก็กดไลค์เลยอะไรอย่างนี้นะคะมะนาวที่ต้นค่ะ เป็นตัวของตัวเราอ่ะเป็นตัวเราเองอ่ะดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอ่ะไม่ต้องลอกเลียนแบบคือมองได้ชอบเขาเป็นไอดอลได้แล้วมาปรับทำในสไตล์ของเรานะคะสวัสดีค่ะคุณปุ้มนะคะสวัสดีค่ะมาค่ะมา โอ้ยทุกคนดูน้ำมะนาวอยากจะให้ดู เฮ้ยบีบไปแล้วยังเหลืออยู่ซีดอ่ะได้กลิ่นแล้วแบบน้ำลายไหลอ่ะ เอาอีกงิมเอาอีกงิม เมื่อก่อนมะนาวลูกละ5 บาททุกคนโหใช้สอยแบบประหยัดมากนะใช้น้ำมะขามผสมนะแต่เดี๋ยวนี้มะนาวเต็มต้นเลยนะน้ำมะขามจ๋าก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วทุกคนนะจ๊ะเดี๋ยวจะตัดน้ำตาลไปนิดนึงนะคะทุกคน ว้าว หอมมาก เราผสมน้ำสลัดส้มตำเราในครกก่อนนะจ๊ะค่อยเอาเส้นไปคลุกนะคะ น้ำปลานิดนึงกระชับรสชาติทุกคนใส่ลงไป กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะกินได้ก็ได้ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่กินทุกคนแต่รับรองว่าแซ่บนะจ๊ะแซ่บมากอันนี้คือน้ำตาลนะคะทุกคนขอตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำตาลมะพร้าวไม่มีน้ำตาลปี๊บไม่มีมีแบบไหนใส่อย่างนั้นนะคะตามกินเอง เฮ้ยความจริงแล้วนี่มันก็อารมณ์เดียวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนเนาะมันก็อารมณ์เดียวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ โอ้ยอยากให้ชิมแซ่บมาก แซ่บทุกคนแต่บอกว่าเผ็ดระเบิดระเบ้อ ความนัวยังไม่ถึงจัดเข้าไปอีกทุกคนจ๋าอีก2ช้อน ความนัวยังไม่ถึงนะคะเพราะปกติจ๋าจะใช้ตะหลิวกระบวยใหญ่ๆเลยทุกคนนะคะ มา แซ่บแล้ว ครกเล็กครกเล็ก ให้ดูน้ำยำว่าอยากให้ดูน้ำยำว่า เดี๋ยวคราวนี้นะคะเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะเอาเส้นลงไปแล้วนะจ๊ะ ทำแบบเต็มถาดเลยทุกคนนะก็กินกันอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ผัดใส่ไข่หรือว่าตำรอบเย็นได้อีกทีหนึ่งทุกคนค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน มันต้อง ถ้าแบบว่าทุลักทุเลมากๆเลยเนาะ ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากัน เมื่อเช้ายังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ คือตื่นเช้ามาเมื่อเช้าแล้วก็คุยกับลูกค้าเนาะ คุยลูกค้าเสร็จแล้วมีธุระออกไปนู่นก็กลับเข้ามาเห็นลูกมะละกออยู่ข้างทาง สอยมา2ลูกทุกคน สอยมา2ลูกแล้วก็สามีขูดไว้ให้นะจ๊ะ บอกเดี๋ยวตำส้มตำกินกัน อุ้ยมัน ขอชิมหน่อย ว่ามันหยิบยากแท้ เผ็ดนำมาก่อนเลย เผ็ดนัว ไม่เค็มแล้วคนนัว อร่อย กลมกล่อม แซ่บ มันต้องบอกว่าแซ่บ มันไม่ใช่กลมกล่อม มันแซ่บหลายเด้อ เสร็จแล้ว มื้อเที่ยงของอีฉัน ส้มตำปูปลาร้า ไก่ย่างข้าวเหนียว ไก่ทอด กินแบบนี้ละค่ะ ลงไป 21 กิโล ลดแบบมีความสุข ไม่ตึงไม่เครียดทุกคน แค่มีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยเม็ดม่วง ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะอัดก่อนในมือแซ่บๆของเรานะคะ สวัสดีน้อง ดามนะคะ สวัสดีพี่อีสวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ สำหรับมื้อเที่ยงของเรา พื้นที่มันแคบเนาะ มันแลแบบว่า จะทุลักทุเลนิดนึง คราวนี้ก็ไปหาใบทุกคนใบ ผักต่างๆมาจิ้มได้อะอร่อยมากๆเลยเนาะ สายแซบอย่างเราเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะนะ มา กินด้วยกันทุกคนน่ากินมากๆเลยนะจ๋าจะเอาอีกคำหนึ่ง แล้วค่อยไปสวาปาม <laughs> เดี๋ยวค่อยไปสวาปามอีกรอบหนึ่ง น้ำลายไหล ยั่วๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะไอ้ส้มตำเนี่ยแคลอรี่น้อยแต่ว่าเขาจะมีโซเดียมสูงนะคะเคล็ดลับของตัวจ๋าเองก็หลังจากที่เรากินส้มตำหลังจากที่เรากินอาหารที่มีโซเดียมสูงเนี่ย เรานะคะต้องดื่มน้ำเยอะๆทุกคนดื่มน้ำเยอะๆเพื่อที่เขาจะได้ดึงโซเดียมออกจากร่างกายนะคะหรือ หลังจากการกินของเรานะคะมีวินัยค่ะเอาออกนะคะเราเอาเข้าแล้วก็เอาออกเดินออกโซเดียมมันก็จะออกทางเหงื่ออีกเช่นเคยนะคะสวัสดีทักทายทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีน้องนุ๊กค่ะน้ำลายไหลนะคะแซบทั้งชุดแซบทั้งสี่เล็บตำแม่บอกว่าไม่ไหวปังไม่ไหวชุดจะแบบว่าเคี้ยวขนาดไหนลูก <laughs> อีแม่แบบว่าไปธุระมานะคะไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะ เลิศ เรียบร้อย มาแซ่บๆด้วยกันทุกคนค่ะ เอาส้มตำมาส่งสวัสดีเพื่อนออสมา ปูปลาร้าแซ่บๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวกินตัวช่วยก่อน เราลดแบบมีความสุขอะทุกคนลดแบบว่าไม่ต้องไปอดนะมันจะมีความสุขกับการลดแล้วมันจะสำเร็จ มันจะสำเร็จมันไม่ต้องไปตึงไปเครียดนะคะตัดซองใหม่อีกแล้วอะ หมด ไม่มีคำว่าเปลืองนะคะไม่มีคำว่าเปลืองเพราะมันทำให้เราสวยมันทำให้เราหุ่นลีนมันทำให้เราไม่มีไขมันไม่มีคำว่าเปลืองค่ะทุกคน พร้อมแซ่บเต็มที่นะยังไม่ได้ไก่อยู่บนโต๊ะนะคะยังไม่ได้แกะ แล้วก็พี่พัดก็เหลือแค่นี้แหละเหลือสำหรับ <laughs> ที่แม่แก้แม่ค้ากินนะคะเหลือน่าจะไม่ถึง10 เม็ดแล้วทุกคนนะคะ หมดคลังนะเดี๋ยวก็คงเข้านะจ๊ะวิ่งไปยืมโอ้ลูกค้ายืมน้องยืมอะไรแบบ 3-4 คนเลยเมื่อวานเพื่อที่จะส่งให้เขาทุกคนค่ะ เรียบร้อยนะจ๊ะอัดเข้าไปทุกคนค่ะ อัดเข้าไปค่ะไม่เป็นผลนะจ๊ะทำให้เราตัวลีนตัวเฟิร์มนะคะหลายๆคนหลายๆท่าน อุ้ยฉันเผ็ดแหกคอนะคะ เอาไปใช้ได้นะกับเคล็ดลับนี้ทุกคน เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไปค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวขอตัวนะคะขอตัวไปกินก่อนเลยนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับ เมนูส้มตำของเรานะคะแซบอีกมื้อวันนี้แซบมาไวหน่อยก่อนบ่ายทุกคนค่ะนะคะมื้อเช้ายังไม่ได้กินนะคะไม่ IF ไม่คลีนไม่อดไม่นับแคลด้วยทุกคนกิน นะกินดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเพียงพอ ที่สำคัญมีโปรตีนและบวกวินัยความลีนของหุ่นคุณมาได้มากทุกคนค่ะเนี่ยเช้งกระเดเช้งกระเดทุกคนค่ะท่วงท่าไหนที่เพื่อนเพื่อนถนัดทุกคนซัดเข้าไปป้าบป้าบป้าบนะบนเตียงก็ได้เท่ากับออกกำลังกายเหมือนกันนะคะไม่จ๋าก็แบบยกแข้งยกขาก่อนนอนอะไรอย่างนี้ทุกคนเบิร์นก่อนนอนนะคะ แล้วเช้ามานี่ลีนเลยทุกคนนะจ๋าติดใจพีไบโอมากๆเลยทุกคนเหลือ2เม็ดหลายๆคนหมดไปแล้วโอ้โหขาดช่วงเนาะ องยงโอยอผ่านหมดละรอวางการตลาดนี้แหละทุกคนค่ะนะคะเดี๋ยวก็จะได้แบบว่า ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอยู่2วันนะวันนี้ด้วยวันที่3แล้วมันยัง firm อยู่ทุกคนยัง firm ยังแน่นอยู่นะคะถ้าเป็นยาลดน้ำหนักเป็นไงบวมฉุไปแล้วทุกคนนะคะบวมฉุไปแล้วตัวนี้ทุกคนหลายๆคนก็ไม่ต้องกลัวเลยเนาะว่าจะเวียนหัวไม่ต้องกลัวจะใจสั่นนะคะทุกคนทำทุกๆวันให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของเรานะคะเยี่ยมยอดนะคะเยี่ยมยอดแซบนะคะเยี่ยมยอดแซบโคตรแซบเลยสำหรับก่อนบ่ายวันนี้นะคะทุกคนไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนทุกคนหิวมากนะตอนนี้หิวมากนะคะพูดเข้าไปลมเข้าท้องลมเข้าท้องท้องก็จะอืดจะบวมแล้วทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะใครที่แบบว่าอยากมีรายได้ มองหาธุรกิจอีกนิดนึงก็เอามาฝากทุกคนนะคะเอามาฝากอยากเห็นทุกคนมีรายได้อยากเห็นทุกคนมีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะสนใจทัก inbox หลังไมค์หาจ๋าได้เลยนะคะทุกคนตัวจ๋ายินดีแนะนำแบ่งปันให้กับทุกๆคนเลยนะคะเรามาเดินลุยจับมือเดินไปด้วยกันทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาแล้วจะทำไม่ได้นะคะเราพร้อมสอนทุกคนเรามีห้อง VIP เรามีทีม support นะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะทำไม่ได้หลายๆคนก็จะแบบว่ากลัวคนขายเยอะแล้วทุกคนค่ะนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันเนาะแม่ค้าหลายคนก็จริงทุกคนค่ะเหมือนกันเซเว่นเขามีตั้งหลายสาขาทำไมเขายังเปิดได้ทำไมขายได้ทำไมขายดีล่ะ นะตัวจ๋าเปิด rate ลงมาตูมจ๋าไม่เคยคิดเลยนะว่าฉันจะขายไม่ได้นะคะเราลงมาตุมแล้วก็ทำสิว่าทำยังไงฉันจะให้สินค้าฉันออกทำยังไงฉันจะให้ฉันขายดีทุกคนค่ะนั่นแหละไปอบรมไปสัมมนามีแล้วมีที่เคล็ดลับอะไรที่เกี่ยวกับระบบออนไลน์นะคะน่านน้ำไหนที่ว่าดีเราก็ไปเจอจรัสนะคะไปทำให้เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงนะเริ่มจากการกินของเราเกิดผลลัพธ์หุ่นเปลี่ยนหุ่นสวยเป็นรีวิวที่เดินได้เดินออกนอกบ้านขายได้อีกทุกคนค่ะนะคะมันทำให้เป็นอะไรที่บอกเลยว่าง่ายนะคะง่ายเข้ามาตอนแรกคือคิดอยู่อย่างเดียวนะคะไม่ได้คิดว่าขายไม่ได้คิดอยู่อย่างเดียวคือขี้เกียจออกกำลังกายทุกวันนี้เป็นไงล่ะไม่ได้ออกนี่ก็แบบหงุดหงิดทำยังไงก็ได้ให้ฉันได้ขยับทุกคนนะจ๋าจะทำยังไงก็ได้ให้จ๋าได้ขยับในทุกๆวันเพื่อเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญอย่างต่อเนื่องของเรานั่นเองทุกคนนะคะ เรารักตัวเองอะ่ะมันสวยแล้วหุ่นมันสวยแล้วผิวมันดีแล้วอย่างเงี้ยมันทำให้เรามั่นใจเราก็ไม่อยากจะกลับไปเป็นลูกเป็ดขี้เหร่เราก็ไม่อยากจะกลับไปเป็น ผีเสื้อสมุทรอีกอย่างเงี้ยทุกคนนะคะหน้าตาขี้เหร่แล้วยังอ้วนยังดำอีกเนี่ยก็ไม่ไหวทุกคนนะจุดด้อยไม่ใช่ประเด็นโฟกัสที่จุดเด่นพอเรามีจุดเด่นตรงไหนงัดออกมาโชว์ทุกคนงัดออกมาโชว์นะคะทำให้โลกรู้ทำให้คนเห็นทุกคน present ตัวเองให้มากๆไม่ต้องอายนะจ๊ะไม่ต้องอายนะคะเราทำมาหากินนะคะในช่องทางของเราแล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตด้วยนะคะทำเด้อทำทำสู้สู้ฮึบฮึบบุกบุกลุยลุยส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปหม่ำหม่ำเติมความแซ่บให้กับร่างกายก่อนทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ